สบายดีบรรยากาศตอนเช้าปีใหม่ลาวมื้อสุดท้ายวันที่ สิบหก เมษายน สองพันยี่สิบสาม เป็นวันสังขารขึ้นนั่นเอง ตอนเช้าอยู่ที่นคร Luangพระบางในเวลา ห้าโมงสามสิบ จะมีพิธีใส่บาตรให้พระสงฆ์เนาะอยู่ที่ด้านหน้าของวัดแสน ข้าพเจ้ากำลังที่จะย่างไปทางด้านหน้าเนาะเพื่อจะไปเก็บภาพบรรยากาศของการใส่บาตรใหญ่ในมื้อขึ้นปีใหม่ลาวเนาะในมื้อวันที่ สิบหก เมษายนแบบนี้ บรรยากาศตอนเช้าๆตอนนี้ก็แม่นเป็นเวลา ห้าโมงปลาย ประชาชนเนาะผู้ที่เพิ่นนำเอาเกี่ยวกับเครื่องใส่บาตรจังซี่เนาะมารอท่านักท่องเที่ยวรอท่ามวลชนเนาะที่มีความสนใจอยากจะซื้อเกี่ยวกับข้าวเหนียวข้าวต้มขนมและอื่นๆเนาะเพื่อจะกะเกียมใส่บาตรนั่นเองมาฮอดยางเลยเนาะเราก็จะสังเกตเห็นว่าจะมีตั้งตั้งนางเนาะมีให้รอท่ากะเกียมสำหรับผู้คนเนาะที่เพิ่นจะเข้ามานั่งแต่ละจุดแต่ละบ่อนนั่นเองนี่ทุกคนบรรยากาศภาพตอนเช้าๆเนาะก่อนที่จะฮอดเวลานั่นเองตอนนี้ค่ำยังมืดอยู่นะทุกคนข้าพเจ้าก็ตั้งโมงปลุกสามรอบเนาะจึงฮู้เมื่อเกือบบ่ฮู้เมื่อเพราะว่าพิธีเพิ่นจะเริ่มแต่ตั้งแต่ตอนห้าโมงครึ่งเนาะก็ต้องได้มาแต่เช้าต้องได้ย่างออกมาตั้งแต่เฮือนพักว่าจะมีภาพบรรยากาศเป็นแนวใดเนาะเพราะว่าเป็นการใส่บาตรใหญ่เพิ่นจะเริ่มหน้าวัดแสนเนาะแล้วหลังจากนั้นก็จะขึ้นไปใส่บาตรอยู่พระธาตุภูสีพระธาตุภูสีก็คืออยู่จุดนี้เองทุกคนทุกคนเห็นบ่อ่าเห็นพอเห็นบ่เห็นเป็นเรื่องๆถึงพุ่นเนาะนั่นคือจุดนั่นเองอันนี้จะแม่นอยู่ด้านหน้าของวัดใหม่ถัดจากวัดใหม่ไปก็จะแม่นพระราชวังเก่าก็จะสังเกตเห็นมีนักท่องเที่ยวบางกลุ่มคนเพิ่นก็ได้ออกมายืนรอท่าข้าพเจ้าจะพาทุกคนชมภาพบรรยากาศนี้ไปเนาะเบิ่งไปจนฮอดหน้าวัดแสนเนาะคือจุดหมายปลายทางคือจุดที่แต่ว่าจุดนี้จะเป็นภาพบรรยากาศที่บอกว่าจะแนมไปตามสายทางเขาก็จะเห็นเนาะมีตั่งหลากสีมีทั้งสีเขียวสีแดงแล้วก็สีฟ้าพร้อมด้วยการปูสาดมีผ้ามีแอบเข้าเนาะแล้วก็มีผ้าแพรเบี่ยงและในนี่ก็ในขันก็จะมีเป็นขนมนี่เลยที่สวยงามเนาะ ก็จะเป็นการตักบาตรข้าวเหนียวในตอนเช้าๆ ในนี้มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติบ่ว่าจะเป็นไทย นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาแต่ทางประเทศไทย นักท่องเที่ยวภายใน ยาวแบบลุ่มพู้นเนาะ ด้านข้างของฝากกำนี้ก็จะคือเป็นวัดใหม่ และฝากข้างกำด้านนี้ก็คือกำแพงของพระราชวังเก่านั่นเอง ไปทุกคนย่างไปฮอดด้านหน้าของวัดแสนนำกัน ข้าพเจ้าเคยเก็บภาพบรรยากาศในครั้งหนึ่งของการใส่บาตรใหญ่แบบนี้ก็คือเป็นมื้อวันออกออกพรรษาเนาะ ตอนที่เพิ่นมีการแห่โคมไฟใหญ่ และในมื้อนี้เองเนาะ ในตอนแลงเพิ่นก็จะมีการปล่อยโคมไฟเช่นกันเด้ ส่วนทางด้านหน้าเพิ่นก็จะกะเกียมสำหรับท่านผู้นำเพิ่นจะมาร่วมในพิธีดังกล่าวนี้ และบวกถึงมื้อนี้ก็มีภาพบรรยากาศของการถ่ายทอดสดเนาะผ่านโทรภาพแห่งชาติลาวเติมอีก บรรยากาศในช่วงเช้ามื้อวานนี้เนาะ หลังจากที่มีการแห่นางสังขารจากวัดธาตุน้อยไปที่วัดเชียงทองแล้ว ตอนประมาณ สิบสามโมงนี่เนาะเพิ่นก็เริ่มมีขบวนเริ่มแห่ หลังจากนั้นก็จะมีการละลิ้นน้ำกัน ลิ้นน้ำปีใหม่กันเนาะ เป็นมื้อวันเนาเนาะ มื้อวันเนาก็คือเป็นมื้อที่ร่วมม่วนซื่น บ่ให้โศกบ่ให้เศร้าเนาะ สำหรับวันเนานั้นก็ลิ้นน้ำกันเอาแท้เอาว่าเนาะ อยู่จุดนั้น ข้าพเจ้าก็จนเพลียเปี้ยลอยเลยเนาะ จึงกลับฮอดเรือนพักได้เนาะ จุดนี้จะมีการนำภาครัฐเนาะ เพิ่นจะมาชมภาพบรรยากาศของการใส่บาตร พิธีเปิดขบวนแห่วอบุญปีใหม่ลาวเนาะ พศสองห้าหกหก คศสองศูนย์สามศูนย์ ที่นคร Luang prabang มื้ออื่นเนาะ วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบสาม จะมีพิธีอัญเชิญพระบางลงมาหดสรงเนาะ อันนี้ก็คือเพิ่นเกี่ยมวอนวที่เพิ่นเกี่ยมเอาไว้ที่จะรอท่าพระบางนั่นเองนะทุกคน สวยงามนะสำหรับวัดพระบางในนี้ เพิ่นตอนนี้เพิ่นก็เปิดให้แขกเข้าชมภายด้านในของพระราชวังอยู่เนาะ แต่ว่าจะเป็นในช่วงตอนเช้า อยากให้ทุกคนได้เบิ่งชมความสวยงามของ ภาพอาจจะเงียงๆกระตุกหน่อยๆหนึ่งเด้อ เพราะว่าข้าพเจ้าบันทึกภาพด้วย กล้องโทรศัพท์เนาะ กล้องที่ข้าพเจ้าใช้ถ่ายภาพโดยเฉพาะจะเก็บแสงบ่ได้เนาะในตอนเช้าแบบนี้ก็เลยต้องได้อาศัยเป็นกล้องโทรศัพท์ที่สามารถเก็บแสงและก็ดันแสงได้ ในจุดนี้เนาะ ลิ้นน้ำกันมื้อวานนี่คือเป็นจุดเขาเอิ้นว่าบ้านเจ๊กเนาะ ถัดต่อจากวัดมาต่างๆแถวนี้ลิ้นน้ำกันทึกดึงน้องเนาะ บ่แน่ใจว่าพวกเพิ่นพากันเซาลิ้นตอนจักโมง กันแน่เนาะ แต่ว่าเมื่อวานนี้เริ่มลิ้นมาแท้ๆเพิ่นก็เริ่มสตาร์ตตั้งแต่ตอนเก้าโมงก็มี บางจุดเนาะ ถึงว่าจะลิ้นกันนักกันหน่วงส่ำใดเนาะ ขี้เหงื่อทิ่มสะทิ่มสะส่ำใด แต่ว่าพอตื่นเช้ามาแล้วขี้เหงื่อเนาะก็จะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้ จะมีหน่วยงานรับผิดชอบเทศบาล แล้วก็มีจุดหน้าเรือนชานของประชาชนจุดใดเนาะเพิ่นก็ช่วย กันในการรักษาความสะอาดเนาะ บรรยากาศในตอนเช้าๆอากาศเย็นในทุกคนตอนนี้อุณหภูมิก็อยู่ที่ยี่สิบสี่องศาเนาะในตอนเช้าๆแต่ว่าสวยมาหน่อยนึงแล้วก็จะอุณหภูมิก็สูงขึ้นอีกหน่อยนึงเนาะ แต่ว่าอากาศก็เย็นแล้วก็พออยู่ได้ และนอกจากนั้นเนาะเมื่อวานนี้เองเป็นมื้อวัน เนาเนาะอยู่หลายๆพื้นที่หลายๆภูมิภาคของประเทศลาวก็สังเกตเห็นได้ว่าเพิ่นมีการลิ้นปีใหม่กันอย่างม่วนซื่นและบวกกับบางพื้นที่ก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองลมพัดมาในบางส่วนนั่นเองเนาะก็เฮ็ดให้ เย็น ทั่วกายเย็นทั่วใจเนาะในมื้อบุญปีใหม่แบบนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นถนนเส้นหลักนะ จุดหมายปลายทางก็คือจะแม่นเป็นวัดแสน อยากให้ทุกคนเห็นลักษณะคือเป็น before after เบื้องหน้าและก็เบื้องหลัง ระหว่าง ของ การลิ้นปีใหม่อยู่นี่ มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายวันที่สิบหกเนาะ ของคนก็คือจัดหนักจัดเต็มกันแน่แท้เนาะบ่มีเฉพาะแต่ถนนเส้นนี้เส้นเดียวในการลิ้นเนาะแคมของก็ลิ้นเส้นกัน และบวกกับหลายๆพื้นที่อยู่ใน ตัวเมืองนครหลวงพระบางนี่เพิ่นก็ลิ้น ปีนี้ถือได้ว่าหลายๆพื้นที่ในสปปลาวเราก็มีการเฉลิมฉลองปีใหม่กันอย่างเต็มที่ได้รวมถึง เมืองเอกเนาะก็คือนครหลวงพระบางเองเพิ่นก็มีการลิ้นปีใหม่กัน อย่างทั่วถึงกันเลยเพิ่นก็มีพิธีแห่ พระสงฆ์เนาะอัญเชิญพระสงฆ์ลงมา อัญเชิญพระพุทธรูปเนาะลงมาหดสงฆ์นั่นเองอยู่ในถนนสีหอมถนนแคมของถนนตัวเมืองนั่นเอง บ่ต้องตกใจเด้อทุกคนอ่านขี้เหงื่อแบบนี้นี่นะ เมืองนี้หาเป็นเมืองที่เพิ่นอ่ารักษาความสะอาดอย่างเรียบร้อยสวยงามอยู่แล้วเนาะอีกจักหน่อยเพิ่นก็จะมีหน่วยงานเพิ่นมาเก็บออกเรียบร้อยนะทุกคน อากาศตอนเช้าๆย่างมาก็ไกลเติบแล้วข้าพเจ้าย่างเริ่มมาตั้งแต่น้ำพุพุ่นเนาะเพราะว่าไปพักอยู่พุ่นเนาะงานพักน้ำพุแต่ว่าจุดหมายปลายทางก็คือจะแม่นเป็นวัดแสนก็คืออยู่ทางด้านหน้าเพราะว่าตามตาตารางเนาะที่เพิ่นมีการแจ้งการแล้วก็เผยแพร่ไปในทางโลกโซเชียลเพิ่นบอกว่าจะใส่บาตรอยู่ที่ด้านหน้าของวัดแสน ขึ้นไปหาภูสีเนาะไปใส่บาตรข้าวเหนียวอยู่ภูสีนั่นเอง บาตรข้าวเหนียวที่เพิ่นใส่ในภูสีเนี่ยจะแตกต่างกันเลยทุกคนมันจะเป็นลักษณะที่แบบว่าเพิ่นจะนำเอาข้าวเหนียวเนาะไปหยองไปหยอกไปยายๆๆๆขึ้นตามเส้นทางขึ้นจะขึ้นภูสีนั่นอันนี้ก็คือจะเป็นประเพณีที่มีการสืบทอดและก็ปฏิบัติกันมาของชาวนคร Luangพระบางตั้งแต่ดั้งเดิมสืบทอดมาจนฮอดปัจจุบันนี้ถ้าว่าเรื่องถึงการอ่ารักษาวัฒนธรรมว่าเรื่องถึงการปฏิบัติฮีตคองที่สวยงามตั้งแต่เรื่องเดิมมาข้าพเจ้าเชื่อว่า Luangพระบางนี่แหละคือ the best ละที่สุดละทุกคนในเรื่องของการปฏิบัติฮีตคองเดิมนะที่สิบสองของสิบสี่ได้เหนียวแน่นอีหลีเนาะข้าพเจ้าคิดว่าแบบนั้นได้เห็นบ่เนาะเขาก็เก็บกับเมียนพร้อมเลยแล้วก็จะมีหน่วยงานเพิ่นมาเก็บเอาไปทิปต่อนอกจากนี้การลิ้นปีใหม่ก็บ่มีเฉพาะตั้งแต่สปปลาวเราอย่างเดียวก็มีทั้งประเทศอาเซียนเนาะที่ใกล้เคียงเพิ่นก็มีประเพณีของการลิ้นน้ำที่ใกล้เคียงคือกันแล้วก็ปีใหม่คือกันได้ก็คือทั้งประเทศเพื่อนบ้านของเราเนาะก็เป็นประเทศไทยเพิ่นก็ลิ้นปีใหม่เนาะแต่ว่าเป็นสงกรานต์ของเพิ่นเนาะเพิ่นจะลิ้นตั้งแต่เมื่อวันที่สิบสามบ่ถ้าข้าพเจ้าจื่อบ่ผิดเนาะสิบสาม สิบสี่และสิบห้าแต่ว่าทั้งสปปลาวเราลิ้นปีใหม่ก็แม่นเริ่มตั้งแต่วันที่สิบสี่ สิบห้าและสิบหก สิบหกก็เป็นมื้อสุดท้ายนั่นเองอ่ะข้าพเจ้าก็ย่างออกมาฮอดบริเวณนี้แล้วนี่เราก็จะเห็นว่ามีปองชนเนาะเพิ่นรอท่าออกเกี่ยมใส่บาตรมีเครื่องอย่างต่างๆสอมสายทางสองฝากทางก็จะเต็มไปด้วยนี่นะยามฮอดจุดนี้เราก็จะเห็นนักท่องเที่ยวที่เพิ่นนั่งรอท่าอ่าตอนนี้ก็ไม่เป็นเวลาสิบเอาเวลาห้าโมงเช้าห้าโมงสามเจ็ดนาที นี่ตัวนี้จะยาวไปเลยทุกคน จะยาวไปเลย ตั้งสำหรับนั่ง เดี๋ยวข้าพเจ้าจะให้ทุกคนได้เห็นภาพบรรยากาศเนาะ แต่เว้นเริ่มสว่างแล้ว สว่างขึ้นมาหน่อยนึง จะจุดเริ่มต้น จะเริ่มตั้งแต่วัดแสนเนาะ ไปฮอดวัดภูสี ทั้งอยากนอนนำแน่เนาะ แต่ก็อดหน่อยหนึ่ง บ่เป็นหยังเนาะ ตั้งคือกันเนาะ สไตล์คือกัน สิ้นสุดลงด้วยภาพบรรยากาศที่สวยงาม หลิ้นอย่างม่วนซื่นและสงบเนาะทุกคน ถือได้ว่าปีนี้เป็นปีทำอิฐที่ข้าพเจ้าได้เดินทางมาร่วมลิ้นบุญปีใหม่ ฉลองบุญปีใหม่ลาวอยู่ที่นครหลวงพระบาง ถือได้ว่าประทับใจหลายทุกคน ประทับใจถึงการต้อนรับ ประทับใจถึงรอยยิ้ม และการละเล่นต่างๆ ได้เห็นประเพณี ได้เห็นสิ่งที่เพิ่นมีการปฏิบัติและก็สืบทอดกันออกมา สิ่งที่เราบ่ค่อยจะได้เห็นกันเนาะ โดยเฉพาะแล้วอันที่เด่นๆพ้นเด่นก็มีหลากหลาย ให้เราได้ชมกัน อันนี้ข้าพเจ้าขอเชิญชวนหากว่าปีหน้าท่านใดได้มีโอกาสที่จะมาเชิญเชิญทุกคนมาได้เนาะ เพิ่นจะอยู่บ้านเราเพิ่นก็จะเริ่มตั้งแต่เมื่อวันที่สิบสี่เด้อทุกคน สิบสี่ สิบห้า สิบหก เมษายนก็คือมื้อสังขารขึ้น ก็คือเป็นมื้อขึ้นปีใหม่ลาวอย่างเป็นทางการ ในมื้อนี้ก็เป็นการเปลี่ยน เปลี่ยนปีใหม่อยู่บ้านวัดหนองแล้ว เหงื่อออกแล้วนะตอนนี้อาบน้ำมาใหม่ๆยาวไปเลย ผู้คนจะเริ่มตั้งต้น เห็นกันหลายๆก็คืออยู่หน้าวัดแสนในจุดนี้เพิ่นก็ลิ้นกันม่วนซื่นด้วยกันได้เมื่อวานนี้ ลิ้นกันอย่างใหญ่เนาะ ตื่นเช้ามากับหนทางก็สะอาดสะอ้างสวยงามเหมือนเดิม มันเป็นเมืองที่แห่งการเหมาะสมเนาะ ถึงว่าจะมีแขกนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเที่ยวหลากหลาย แต่ว่าเป็นการละลิ้นที่ม่วนซื่น แต่ว่ามันมีมนต์ขลัง มีมนต์เสน่ห์ในการลิ้นในตัวหั้นนะทุกท่าน ບໍ່ຮູ້ວ່າຈັກກິໂລເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າຍ່າງມາ ຈຸດເລີ່ມຕົ້ນກໍນັບຕັ້ງແຕ່ຕະຫຼາດມືດຢູ່ຂາຍເຄື່ອງພຸ້ນ ຈຸດຍ່າງຮອດຈຸດນີ້ແລ້ວ ຢູ່ທາງດ້ານໜ້າຂອງວັດແສນ ໃກ້ຈະຮອດວັດແສນແລ້ວ ເອົາເນາະທຸກຄົນ ຕອນນີ້ຂ້າພະເຈົ້າກໍໄດ້ຍ່າງມາຮອດບໍລິເວນຂອງດ້ານໜ້າວັດແສນແລ້ວ ດຽວຈະມີພາບວິດີໂອຕໍ່ໄປກໍຄື ໃນຕອນທີ່ເພິ່ນມີການໃສ່ບາດ ມີພະສົງເນາະ ມີ ອ່າ ຖ້າວ່າຢູ່ Luang prabang ເພິ່ນຈະເອີ້ນວ່າສາທຸເນາະ ພະສາມະເນນອອກມາໃສ່ບາດ ດຽວຈະເກັບພາບບັນຍາກາດໃນສ່ວນນັ້ນໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ຫາຊົມກັນຕື່ມເນາະ ວ່າຈະເປັນແນວໃດ ມີພາບບັນຍາກາດແຫ່ງຄວາມສວຍງາມແນວໃດ ແລ້ວກໍເປັນປະເພນີທີ່ຫາຊົມໄດ້ຍາກເນາະ ແບບນີ້ ຂໍຂອບໃຈທຸກທ່ານທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຕິดตาม และก็ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามารับชม การกะเกียมและริเริ่มของการใส่บาตรเนาะ เป็นมื้อปีใหม่ลาว มื้อสังขารขึ้นอยู่ที่นคร Luang prabang ภาพบรรยากาศตอนเช้าๆแบบนี้ ฝากทุกคนติดตามต่อในวิดีโอถัดไป ว่าจะมีภาพบรรยากาศเป็นแนวใด สำหรับวิดีโอนี้ข้าพเจ้าก็ได้ย่างฮอดวัดแสนแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเกียมโตกันในการบันทึกภาพก่อนเนาะ หากว่ามีข้อมูลจุดใดในการนำเสนอเรื่องราวอันใด คำว่าจาอันใดที่บ่ถูกต้องบ่เหมาะสมเนาะ ข้าพเจ้าก็ขอโทษขออภัยนำบรรดาท่าน มา ณ นี้ที่ด้วยเด้อ สามารถติชม สามารถตักเตือนให้คำแนะนำเพิ่มเติมเข้ามาได้ แต่ยังยาวออกไปคือเก่าได้ทุกคน โอ้ การนำเพิ่นกลับมาแล้ว
แพนแพนเข้ามาในแพน
สบายดี
มานี่นิดนึงก็ได้